กศน.อำเภอพนัสนิคมอยากจะบอกท่านผอ.น้อยว่า
แรกที่รู้สึกประทับใจสิ่งที่เจอหน้าผอน้อยนะคะ ก็คือ การทำงานของผอเป็นงาน routine นะคะ เป็นทีมเวิร์กอะค่ะ
คนที่มีระเบียบวินัยในการทำงานแล้วมีขั้นตอนมีการวางแผนในการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ดีค่ะ
ความมีน้ำใจแล้วก็ความเอื้อเฟื้อต่อผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ก็จะเป็นห่วงเป็นใยไม่ว่าจะเป็นตัวลูกน้อง หรือว่าครอบครัวของลูกน้องที่มีอยู่ ด้วยกันนะคะ ก็จะมีการสอบถามถึงครอบครัวสอบถามความเป็นอยู่ อยู่เสมอเสมอค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ได้มาเป็นลูกน้องของผอ.น้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณผอ.มากๆที่ให้โอกาส หนูได้ทำงานได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะคะ คือบางอย่างเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีศักยภาพพอไม่มีความมั่นใจ แต่ผอ.ก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในการทำงานของหนูค่ะโอกาสหนูได้ทำงานหลายๆอย่าง
รู้สึกว่าผอ.น้อยเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือ แล้วก็มีน้ำใจต่อ เพื่อนร่วมงานที่กศน.พนัสนะคะ ช่วยทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือ เรื่องต่างๆผอ.เขาก็จะมี น้ำใจในช่วยเหลือลูกน้องทุกคน
มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ ให้ความสำคัญกับเครือข่ายมากค่ะ
ผอ.น้อยเป็นคนที่รักลูกน้อง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ มีความยุติธรรมนะคะเสมอภาค
เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานนะคะ อย่างเช่น เรื่องเอกสารเรื่องงาน ก็จะคอยแนะนำให้ถูกต้องแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย การวางตัวในการทำงาน การดำรงชีวิตนะคะ ก็ผอ.เป็นคนที่มีน้ำใจกับลูกน้องทุกคนค่ะ รักลูกน้องทุกคนนะคะ
ดีใจอะค่ะ <laughs> ที่ได้มาอยู่กศน.อำเภอพนัสนิคมแห่งนี้นะคะ ที่มีท่านผู้บริหารที่เก่งแล้วก็ สามารถ ท่านสามารถทำให้แบบงานขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็ผอ.น้อยเป็นคนใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษากับลูกน้องทุกคนค่ะ ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
นะคะ คือเหมือนเป็นที่ปรึกษา เป็นพี่ คือเป็นทุกๆอย่างให้กับน้องๆได้นะคะ ก็รักผอ.น้อยนะคะ
เป็นคนที่ว่ามีจิตใจที่อบอ้อมอารี แล้วก็คอยช่วยเหลือ ลูกน้องทุกคนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเป็นเหมือน ญาติคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผอ.นี่เขาจะ คอยช่วยในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการทำงานหรือเรื่องของเกี่ยวกับ ทางด้านครอบครัวนะคะผอ.เป็นคนดีมากค่ะ
ค่ะตลอดระยะเวลาที่อยู่กับผอ.น้อยนะคะ 16 ปีมาแล้วค่ะ ก็มีความรู้สึกว่า มีความจริงใจให้กับกันนะคะผอ.น้อยเป็นคนที่จริงใจให้กับลูกน้องทุกคนนะคะไม่รัก ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะ ก็ผอ.น้อยเป็นคนน่ารักค่ะอัธยาศัยดีนะคะค่ะรักผอ.น้อยมากเลยค่ะ
ที่ได้ร่วมงานกับผอ.น้อยนะคะผอ.น้อยเป็นคนที่น่ารักค่ะเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็รักลูกน้องนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับทุกๆคนนะคะ
ผอ.น้อยเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือลูกน้อง คอยสอนงาน และดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องเลย
น้อยเป็นแบบอย่างที่ดีในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะคะ การตรงต่อเวลา การซื่อสัตย์ แล้วก็เรื่องให้ความสำคัญกับภาคีเครือข่ายนะคะ น้องๆสามารถขอคำปรึกษาได้ในทุก ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวค่ะ
สามารถใช้คำพูดจากที่เป็นนโยบายใหญ่ๆ บิ๊กๆสามารถคลี่มาเป็น สิ่งเล็กๆแล้วเราสามารถ นำไปคิดต่อแล้วทำงานต่อ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของผอเนาะเคยเห็นอาราเล่ไหมคะนั่นแหละคือผอน้อยเลยค่ะ
ใช่ต่อ
คิดไม่ออกเลย
สำหรับหนูนะคะ รู้สึกว่าอยู่กับผอเนี่ย คือเขารู้สึกอบอุ่นทำให้เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นแม่คนที่สองของหนูค่ะ แล้วก็เขาคอยรับฟังปัญหาเป็นที่ปรึกษาให้หนูได้ดีมากค่ะ น่ารักมาก
ค่ะก็ตั้งแต่ที่ทำงานกศนมานะคะ ก็คือ รู้จักผอ.น้อยนะคะ ตั้งแต่ปี 54เนาะผอ.เป็นคนที่ในเรื่องส่วนตัวเนาะให้คำปรึกษาได้
แล้วก็สอนในเรื่องของงานนะคะ การทำงาน ให้เราเนี่ย ทำงานได้ถูกวิธี มีขั้นตอนที่ถูกต้องมากขึ้น
คนที่ฝึกให้เรามีความละเอียดถี่ถ้วนและทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะ มีการตรวจสอบนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นท่านก็ยังเป็นคนที่ดูแลลูกน้องนะคะด้วยความเสมอภาคนะคะ
ค่ะทำงานกับผอ.น้อยมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ท่านเป็น ข้าราชการจนมาเป็นผอ.ก็ยังอยู่รอทำงานกับท่านนะคะ ท่านเป็นคนใจดีมีน้ำใจกับทุกคนมีเมตตากับทุกคน แล้วก็เป็นคน สม่ำเสมอค่ะ
นะคะมีความเอาใจใส่ต่อลูกน้องนะคะ ในเรื่องของการบริหารนะคะ ท่านก็เป็น คนที่สอนงานให้กับลูกน้องนะคะ ทุกๆครั้งที่ไม่เข้าใจหรือเกิดปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ท่านสามารถแนะนำแล้วก็ ชี้แนะนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ใหม่ๆแก่ หนูตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สามารถทำให้งานนะคะ ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีคุณภาพนะคะ
ในเรื่องของการพัฒนางานหรือว่าการพัฒนา สถานศึกษาเนี่ยท่านใช้กลยุทธ์ในการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพนะคะ ท่านนำกลยุทธ์ในเรื่องของการพัฒนาการบริหารงานทางด้านวิชาการ ทางด้านการบริหารงานต่างๆเนี่ยค่ะให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้น แล้วก็เป็น
น้อยเป็นผอที่น่ารักค่ะ ใจดี แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือคำแนะนำกับน้องๆทุกคนตลอดเวลาค่ะ
มีครบทั้งการครองตนครองคนครองงานเนี่ย มีพร้อมครับ รับรองได้100%ครับ เยี่ยม
พยายามสอนน้องๆให้รู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงเลย สอนให้จด ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลย นับจากวันแรกที่มานะคะ ก็ได้รับรู้ถึงความมีน้ำใจ ถึงความอบอุ่น ตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้มาอยู่กศน.พนัสนิคม ซึ่งวันนั้นผอ.ณัฐการหมื่นสานะคะ ได้มีตำแหน่งครู แล้วก็ดูแลน้องๆ10 กว่าชีวิต ให้อยู่ร่วมกันกินข้าวด้วยกัน มีขนมมีกับข้าวก็เอามาแบ่งกันกินนับตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่นั่นคือความประทับใจแรกนะคะ ที่มาอยู่กศน.พนัสนิคม แล้วก็ หลังจากนั้นมานะคะ ก็ได้รับการแนะนำ ในการทำงาน คือเห็นถึงความทุ่มเท ในการทำงานของผอ.ณัฐการหมื่นสา ตั้งแต่ในขณะที่เป็นครู นะคะ คือท่านผอ.เนี่ยจะทุ่มเทในการทำงานทุกอย่าง ตัวเองแล้วก็น้องๆทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยผอ.จะตามไปช่วยถึงที่อย่างยางแตก เอาให้ความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจแล้วก็จริงใจอย่างยิ่ง ที่เนี่ยเป็นครอบครัว อีกครอบครัวหนึ่งคือเป็นครอบครัวที่สองของเรารองจากที่บ้านนะคะ แล้วก็มีผอ.ณัฐการหมื่นสาเนี่ยเป็นพี่คนโต หรือเป็นพ่อเป็นแม่ที่คอยดูแลพวกเรา